สาวๆที่อยากดูแลผิวให้สวยย้อนวัย ดูแลผิวจากภายในกันนะคะ ด้วยวิตามินตัวนี้ค่ะ Jolasun ดูแลผิวเติมน้ำให้ผิว ไม่ใช่แค่ดูแลผิวทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังช่วยรักษาฝ้ากระให้จางลงได้จริง ๆ ค่ะ กล่องนี้นะคะเป็นสูตรธรรมชาตินะคะ มี 2 สูตรอยู่ในกล่องเดียวกัน สูตรกลางวันจะช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ถึง 3 ชั้น ด้วยสารสกัดที่เรียกว่า Viqua ค่ะ เป็นสารสกัดจากทับทิมสเปนฝรั่งเศส ช่วยลดริ้วรอย และก็ทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสสำหรับสูตรกลางคืนนะคะ จะช่วยเติมน้ำให้ผิว มีคอลลาเจน SACCP คอลลาเจนตัวนี้เนี่ยดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 170 เท่าเลยค่ะ กระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างไฮยาลูรอนได้เองตามธรรมชาติ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวคล้ำเสีย แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ หน้าเราจะนิ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะอิ่มน้ำหน้าเราจะเด้งฟูเหมือนก้นเด็กเลยค่ะ แล้วก็ช่วยรักษาฝ้ากระได้ด้วยนะคะ มาดูแลผิวด้วยตัวเองง่าย ๆ ไม่ยุ่งยากขั้นตอนเดียวค่ะทำให้ผิวของเราสวยจากภายในนะคะ ด้วยวิตามินตัวนี้ Jolasun ค่ะ